ข้าวเปียกเส้นยโสธรครับผมพี่น้อง ไปยโสธรมาซื้อมาต้มกินครับผมอู้แซ่บหลาย ข้าวเปียกเส้นกินแต่น้อยเท่าใหญ่ครับผมหรือบางจังหวัดก็เรียก ก๋วยจั๊บญวนนะครับเนาะก๋วยจั๊บเวียดนามครับผม อุ้ยพี่น้อง สุดยอดครับผม โอ้โหสดหอนๆสุดยอดครับผม มาเด้อครับเด้อแซ่บๆน้ำกันครับผม ข้าวเปียกยโสธรพี่น้อง ข้าวเปียกยโสธรนะครับนี่ครับ ไปยโสธรมาพี่น้องก็เลยซื้อมาต้มกินโอ้ย ใส่เลือดใส่หมูยอใส่หมูสับครับผมใส่คะน้าจังหน่อย หรือว่าก๋วยจั๊บญวนนั่นนะครับบางคนก็เอิ้นก๋วยจั๊บญวนก๋วยจั๊บเวียดนามนะครับเนาะ แซ่บครับผมกินแต่หน่อยเท่าใหญ่ครับผม มาปรุงกันเลยครับ ครับพริกป่นลงไปครับผม เอ้ยพริกป่นคั่วเองหอมขนาดครับ ประมาณนี้ ตามด้วยพริกไทยครับผม ใส่หลายๆหอมแซ่บครับ ตามด้วยน้ำปลาเล็กน้อยครับผม เสร็จแล้วก็ทำการโคเลโคเลครับผม พี่น้อง เส้นขาวจั๊วหน้าเจียครับผม ข้าวเปียกยโสธรครับผม ก่อนอยู่ยโสธรกินแต่หน่อยเท่าไงพี่น้องแซ่บมากคักเมนูนี่ ต้มใส่ไก่ก็แซ่บนะครับตอนนี้ใส่หมูสับนะครับใส่หมูยอ ใส่เลือดนะครับผม ใส่ได้หลายอย่างใส่ลูกชิ้นก็ได้ผมแล้วแต่คนชอบนะครับ แต่สูตรดั้งเดิมนี่เขาจะใส่ไก่ฉีกนะครับไก่เป็นเส้นๆแล้วก็หมูสับเลือดหมูยอครับผมกินกับไข่ต้มไข่ลวกได้ทั้งนั้นนะครับ เว้ย คะน้านี่ บางคนเขาก็ไม่ใส่นะครับแต่ลุงเอ็กดัดแปลงครับผมใส่คะน้าได้ แซ่บคือเก่าพี่น้อง เอาเด้อครับเด้อแซ่บๆน้ำกันครับผม มาแซ่บๆน้ำกันครับผม ข้าวเปียกเส้นหรือก๋วยจั๊บญวนนะครับ ชิมล้างมือ โอ้ แซ่บ มันโดนได้กินนะครับนะครับยโสธรยังได้กิน ฮ้อนสดร้อนครับ ตอนเช้า ข้นฉุยๆเลยพี่น้อง ฮ้อนแซ่บๆครับ หมูยอ โอ้แซ่บดีพี่น้องใครมักเผ็ดก็ใส่พริกหลายๆครับใส่พริกไทย เป็นมันเหนียวนุ่มพี่น้องแซ่บ คนอีสานน่าสิกินอยู่นะครับแต่ว่าคนภาคกลางเพิ่นคือสิบ่ค่อยรู้จักดอก แซ่บเผ็ดสวง เผ็ดแซ่บฮ้อนสุดยอดครับผม ใส่เลือด <coughs> หมูยอหมูสับ เบิดถ้วยแล้วพี่น้อง <coughs> ลุงเอ็กบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปกินนะครับเด้อส่วนมากจะเป็นถ่ายเฮ็ดกับข้าวแล้วก็ตัดหญ้า ขายของอิหยังซี้นะ กินบ่ค่อยเก่งครับผม แซ่บครับ โอ้ย <laughs> ไปแล้วครับขอบคุณครับ